นะฮะเรื่องเหล่านี้กันกับคุณภาววิทย์ กลิ่นประทุมครับสวัสดีครับคุณภาววิทย์ครับ
สวัสดีคุณคุณจิระครับสวัสดีท่านท่านท่านผู้ฟังครับ
ครับจริงไหมฮะว่านักลงทุนในตลาดหุ้นนี่จมูกไวเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าสามเดือนหกเดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะ
จริงๆจริงๆอันนี้อธิบายได้นะคุณจิระว่าว่ามันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า
ครับครับ
จริงๆแล้วถ้าถามว่าคนที่เป็นเจ้าของ ตลาดอ่าเรียกเจ้าของบริษัทในตลาดเนี่ยก็คือคนที่มีอิทธิพลในบ้านเมือง
ครับ ครับครับอืมฮะฮะ
ถูกไหมคุณจิระ คือวันนี้ในตลาดเรามีประมาณสักประมาณหกร้อยบริษัทใช่ไหมครับ
ครับ
คือพวกนี้ใครที่สามารถเอาบริษัทเข้าไปจดทะเบียนในตลาดน่ะแสดงว่าพวกนี้มี
อืม
connection ทั้งนั้น
ฮะฮะ
นะครับแล้วพวกนี้มี connection เนี่ยเราก็บอกได้ว่าพวกนี้ หูตาเขากว้างกว่าคนทั่วไป
อืม อืม
ใช่ไหมครับคุณจิระ
ฮะฮะฮะ
อ่าถ้านึกภาพอย่างเงี้ยง่ายๆก็ดังนั้นเนี่ยเวลาเนี่ย
ครับครับ
หุ้นถ้าเกิด หุ้นมีการเทขายออกมาก่อนเนี่ยโดยที่ยังไม่มีข่าวร้ายอะไรเลยเนี่ย
ครับครับ
มันก็แปลได้ว่าพวกเนี้ยได้มีได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วไงคุณจิระ
อืมฮะฮะ
เขาก็ขายทิ้งออกมาบางส่วนก่อนเขาอาจจะไม่ได้ขายทั้งหมดนะคุณจิระ
ครับครับ
คือสมมุติว่า เจ้าของหุ้นเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของหุ้นสักอ่า โหหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่เป็นบริษัทที่ดีนะนะครับสมมติว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทอ่าอะไรก็ได้บริษัทสักบริษัทหนึ่งที่ที่มีอ่าเขาเรียกว่า
ฮะ ฮะฮะ
ทำกำไรดีในตลาดถูกไหมครับ
ครับ
สมมุติว่าเจ้าของเขารู้ข่าวมาว่าเฮ้ยจะมี จะมีการวันไม่ไม่ดีทางการเมืองจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเขารู้ขึ้นมาก่อนปั๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็อาจจะ
ครับ
งั้นเขาเตรียมเงินบางส่วน
อืมอืม
ยกตัวอย่างเขาถ้าสมมติบริษัทเขา สมมติเขามีอยู่ร้อยล้านหุ้นตัวอย่างมีร้อยล้านหุ้นหุ้นละ
ครับครับ
หุ้นละสิบบาทตัวอย่าง
แบ่งแบ่งขายไปหน่อย
นะครับ เขาอาจจะแบ่งขายสัก ถ้าร้อยล้านหุ้นหุ้นละสิบบาทจริงๆบริษัทก็อาจมูลค่าพันล้านถูกไหมครับ
ครับครับ
แต่เขาอาจจะเอ้ยแบ่งขายสักอ่าสักสิบเปอร์เซ็นต์พอ
อืม
นะครับเขาอาจจะแบ่งขายไปสักอ่า ร้อยล้านนะครับสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะสิบเปอร์เซ็นต์ของที่เขามีแต่ประเด็นคือถ้าสมมติเขาได้เงินก้อนนี้มาก็คือเขาก็เป็นคนแรกที่ขายไงคุณจิระ
ฮะฮะ
และถ้าเกิดขาย สิบเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยประเด็นคือว่ามันเป็นจำนวนมากพอที่ทำให้ราคาหุ้นลง
อืมฮะฮะ
นะครับ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ถามว่าทำไม ทำไมพอพอมันมองทั้งตลาดก็คือว่าจริงๆเนี่ยคนคนนี้อาจจะรู้ข่าวมาหลอกก็ได้
ครับอืม
แต่ถ้าเกิดรวมกันทั้งตลาดเลยทำพร้อมๆกันเนี่ย
อืม เกิดกระแส
เจ้าของบริษัทในตลาดมีตั้งหก หกเจ็ดร้อยคนถูกไหมครับ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยหูตากว้างไกลพอพอเขารู้ปั๊บเขาก็เขาก็ขายมาก่อนแล้วพอพวกเนี้ยมันก็เหมือน probability อ่ะคุณสุจิระ
ครับครับ
ถ้าพวกนี้ได้ข่าวมา
อืม
แล้วเป็นข่าวจริงเนี่ยสุดท้ายแล้วราคามันจะเขาเขาแหละจะเป็นคนขายทำให้ตลาดมันลงไป
ครับ
นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าเอ๊ะทำไมรายย่อยซื้อตามแล้วเจ๊งทุกที
ฮะ
<laughs> นะครับแต่มันก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าทำไมมันพยากรณ์ล่วงหน้าชัดเจน
ฮะ อืมอืม
นะครับแล้วมันจะมันจะเร็วกว่าตลาดจริงมาสักหกเดือนเนี่ย
หกเดือนใช่ไหม
คือ คือที่ไม่ดีอาจจะอาจจะประมาณประมาณนั้นประมาณสักหกเดือนดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เป็นอยู่ก็แปลว่าถ้าถ้าสมมติตลาดมันขึ้นตอนนี้ถ้ามันขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่า
ครับ
ใน quarter หน้าเนี่ยงบการเงินของของของบริษัทอาจจะดีกว่านี้
ครับครับ
นะครับยกตัวอย่าง
ฮะ
หรืออะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ไม่รู้แล้วคุณจะแต่หมายว่า
อืมอืม
คือมันเหมือนกับมันเหมือนการการพยากรณ์ล่วงหน้าโดยที่เจ้าของพอเรายกตัวอย่างนะถ้าสมมติว่า
ครับ
หุ้น นะครับถ้าถ้าหุ้นมันจะขึ้นเนี่ยก็แปลว่าเจ้าของเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยงบผลประกอบการเขากำลังจะดี
ครับ
นะครับสิ่งที่เขาทำคืออะไรก่อนที่เขาจะออกไปบอก
อืม
บอกให้คนอื่นซื้อเนี่ยตัวเขาเองอะซื้อก่อน
ซื้อก่อนโกยเข้าก่อนเข้าเข้ากระเป๋าไว้ก่อน
เออโกยเข้าพอร์ตก่อนนะครับก็เหมือนกันเลยตรงข้ามกันเหมือนที่เล่ามาอย่างนะครับแทนที่จะไอ้ขาถ้าเกิดเป็นขาขึ้นสมมติว่าไม่มีข่าวดีทุกคนโอ้โหมีข่าวร้ายแย่ไปหมดนะ
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วเจ้าของกิจการรู้สึกว่าเฮ้ยงบการเงินเขาดีนะ
ครับ
อ่ายอดขายเขาทำได้นะเขาไม่ได้กระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะดังนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาซื้อหุ้นเลย
อ่า อืม
แต่พอซื้อหุ้นเสร็จเนี่ยไอ้คนคนอื่นๆก็เหมือนกันมันมีตั้งหกห้าหกร้อยบริษัทก็ทำเหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้ว ไอ้ราคาหุ้นมันก็ขึ้นขึ้นจริง
ครับ
นะครับรายย่อยก็อุ้ยโอ้โหเหมือนแม่นยำแต่ไม่ใช่เพราะเขารู้อยู่แล้ว <laughs> ว่างบการเงินเนี่ยมันมันดีตอนก่อนที่จะประกาศออกมาแล้ว
เรื่องนี้มันจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับสัญญาณทางเทคนิคด้วยไหมฮะ
สัญญาณเทคนิคเป็นก็สอดคล้องด้วยคุณจิระสัญญาณเทคนิคคืออะไรจริงๆสัญญาณเทคนิคไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะ
ครับ
สัญญาณเทคนิคคือคือเอา เอาตัว เขาเรียกอะไรนะเอาเส้นเขาเรียก trend line มาวางไว้
ครับ
ยกตัวอย่างว่า ถ้าหุ้นขึ้นเนี่ย มันจะต้องเบรกเส้น trend line เส้นนี้
ครับครับ
นะครับถ้ามันลงมันต้องหลุดเส้น trend line เส้นนี้ยกตัวอย่างง่ายแค่นั้นเอง
อืม ครับ
นะครับเหมือนเหมือนแบบอะไรคือ คือนักเทคนิคเหมือนเหมือนคนที่ต้องการรู้ทิศทางว่าทิศทางน้ำจะไปทางไหน
อ่า
โดยเขาสร้างเขื่อนขึ้นมาเส้นหนึ่ง
อืม
นะครับและเขื่อนเส้นนี้เนี่ยก็เป็นตัวบอกว่า ถ้าน้ำมันทะลุเขื่อนขึ้นไปด้านบนเนี่ยแปลว่าเนี่ยเข้าสู่ขาขึ้นแล้วนักเทคนิคก็จะตามทันที
ครับ ครับ
นะครับ และเดี๋ยวนี้นักเทคนิคเยอะเออคุณเยอะ
ครับ
นะครับมีน้ำหนักเยอะในตลาด พอพอทิศทางมันขึ้นปั๊บชัดเจนนักเทคนิคใส่กันเต็มไปหมดเลย
เนี่ยอย่างอย่างตอนนี้นะครับผมดูบทวิเคราะห์เพราะว่าพอวันนี้หุ้นทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นมาได้อาจจะเรียกว่านอกเหนือความคาดหมายของนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งก็ตามนะครับเพราะว่าคิดว่าการเมืองกดดันให้หุ้นไม่สามารถที่จะยืนได้บวกวันนี้บวกแรงด้วยสิบสี่จุดนะฮะก็มีข้อแนะนำของโบรกเกอร์หลายๆรายเช่นบอกว่าถ้าทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณเก็งกำไรต่อเนื่องนะฮะทำให้ดัชนีอาจจะไต่ระดับไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้ในขณะที่บางส่วนบอกว่าใช้แบ่งขายทำกำไรแถวๆ สี่พัน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนี้ก็ดีนะฮะจะได้แล้วก็ stop loss จะได้อาจจะเรียกว่าอุ่นใจไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ก็มีข้อแนะนำที่หลากหลายในทางเทคนิคตรงนี้นะถ้าถ้าถ้าเราอ่านแล้วเราจะตัดสินใจแบบไหนดีฮะ
โอ้โหอันนี้ตัดสินใจยากเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันมันต้องขึ้นกับว่าเราเป็นแนวทางไหน
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าจริงๆถ้าเราเป็นแนวทางระยะสั้นเนี่ย คือถ้าใครยังไม่ซื้อเนี่ยตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องซื้อ
ฮะ
นะครับคือหมายว่าตอนนี้มันยังไม่ชัดถ้าชัดเนี่ยมันต้องทำนิวไฮขึ้นไปก่อน
ครับ ฮะ
อ่าถ้ามันเลยพันสี่ร้อยจุดขึ้นไปจริงๆเนี่ยอ่าตรงนั้นอาจจะซื้อตามหนึ่งทันเลยคุณจิระ
ครับครับ
นะครับคือมันมีจุดจิตวิทยาครับจุดจิตวิทยาคือสมมติว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าพันสี่ร้อยไม่ผ่านแน่นอน
อืม ครับ
ถ้าเกิดมันผ่านปุ้งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดนักลงทุนคือนักเก็งกำไรเนี่ยเขาหรือเป็น
อืม ครับ
trader เนี่ยเขาเข้ามาใส่เพิ่มขึ้นไงคุณจิระ
ครับ
และพอพอมีคนซื้อมากพอนี่ผมบอกระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับพื้นฐานเลยคุณจิระ
ครับ
มันขึ้นกับว่านักลงทุนพร้อมที่จะซื้อเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่นั้นถ้าเกิดถึงจุดนั้นจริงพอพอคนใส่มามันก็ขึ้นจริงไง
ไม่ต้องกลัวตกรถถึงเวลามันก็ลากขึ้นไปได้
อ่าถึงเวลาคือพูดง่ายๆถ้าถ้าจะซื้อเป็นตามเก็งกำไรซื้อมันแพง
ฮะฮะ
ไอตอนย่อมันต้องไปซื้อ
ครับ
นะครับยิ่งแพงยิ่งซื้อนะครับบางคนยิ่งแพงยิ่งซัดเพิ่มนะ
อืม
คือซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มแต่พอมันหยุดขึ้นขายเลย
ครับ
นะครับนั่นแปลว่าจริงๆแล้วเขาเฉลี่ยซื้อขาขึ้นที่แพงขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็ขายแพงกว่านะ
ฮะ ฮะฮะ
นะครับก็กำไรอยู่ดี
แต่บางคนบอกว่าอยากอยากซื้อตอนราคาลงเนี่ยจะได้กำไรเยอะๆก็จริงอาจจะผิดหวังได้
แต่ไอ้เฉลี่ยซื้อขาย ครับ คือใช่ถ้าถ้าเกิดเป็น trader เนี่ยถ้าถ้าคุณเป็น trader ซื้อขายเก็งกำไรเนี่ยคนซื้อขาลงซวยตลอดนี่นะ
<laughs>
นะครับเพราะว่าคุณคุณยิ่งรับมันยิ่งลงนะ
ฮะฮะ
นะครับเพราะว่าคุณเล่นระยะสั้นไงแต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นระยะยาวโอเครับขาลงไม่มีปัญหาแต่คือดูพื้นฐานด้วยนะดูพื้นฐานว่าพอดูจากงบการเงินตรงนี้ไม่แพงนะครับอันเนี้ยยิ่งลงยิ่งรับอันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
แต่คนส่วนใหญ่ไอ้ที่ยิ่งลงยิ่งรับเนี่ยไม่ได้ลงไม่ได้รับตอนมันถูกนะอยู่ละ
ฮะ
เขาไปรับตอนหุ้นมันแพงนะครับยกตัวอย่างถามว่าวันเนี้ย
อืม
ถ้าหุ้นอย่าง ไอ พี โอ อย่างเงี้ยแต่ละตัวเนี่ยขึ้นมาเยอะเนี่ย
ครับ โอ้ขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
นะครับ
เนี่ย
เออขึ้นไปร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่ามันถูกเปล่ามันมันไม่ถูกนะ นะครับคือเวลาขาลงก็ต้องลงแรง
เขาบอกพี
นะครับใคร
อีต้องสามสิบเท่านะฮะบางตัวนะฮะ
ใช่ใช่ พี อี สามสิบเท่านี่แปลว่าจริงวันนี้แพงกว่าอย่างปตทอีกนะ
ฮะฮะ
ปตท พี อี แค่ประมาณสักแปดเท่า
ฮะฮะ
นะครับหลายคนไม่เข้าใจขยายความนิดนึงคือพี
ครับ
อี คืออะไร พี อี คือเขาเทียบจากรายได้นะครับว่าสมมติว่าเราลงเงินไปสิบบาท
ครับ ครับ
บริษัท ถ้ามี earning คือกำไรต่อหุ้นสมมติหุ้นมันสิบบาทถูกไหมครับ
ครับ
แต่มีกำไรต่อหุ้นหนึ่งบาท
อืม
นั่นแปลว่านะครับนั่นแปลว่าถ้าถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ที่สิบบาทเนี่ยแล้วมันกำไรต่อหุ้นปีละหนึ่งบาทนั่นแปลว่าสิบปีคืนทุน
อืม หนึ่งบาท อืม อืมอืม
วิธีการหาก็คือก็นั่นแหละครับเอาราคาตั้งและหารด้วยอ่า earning แต่ละปี
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเอาเอาสิบตั้งหารด้วยหนึ่งก็คือสิบ
ครับ
แต่ว่าถ้าซื้อหุ้นปตทตัวนี้ไม่ได้ปตทซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย ที่สิบบาทแล้วแล้วแล้วมันมีการทำกำไรปีละหนึ่งบาทนะครับถ้าก็แปลว่าซื้อสิบปีคืนทุน
ครับ ฮะฮะ
นะครับแต่ในความเป็นจริงบริษัทมันโตขึ้นอยู่แล้วจริงๆอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่ปีนี้หนึ่งบาทปีหน้าอาจจะบาทห้าสิบปีต่อไปสองบาทปีต่อไปสองบาทห้าสิบปีต่อไปสามคือบริษัทมันโตขึ้นเรื่อยๆถ้าบริษัทดีนะครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถึงแม้สามสิบเท่า พี สามสิบเท่าจริงๆแล้วถ้าดูฐานพื้นฐานดีๆก็อาจจะซื้อได้ใช่ไหม
ก็ขึ้นอยู่ว่ามันโตเร็วแค่ไหน
อืม
นะครับคืออย่างหุ้น ไอ พี โอ วันนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะเก็งกำไรไปนิดนะคุณจิระแต่ถามว่าหุ้น
ครับ ครับครับ
ไอ พี โอ ส่วนใหญ่วันนี้ถ้าถ้าอยู่ในธุรกิจที่โอเคมากก็อาจจะโต พอจะใช้ได้แต่ถามว่าความความถูกแพงเนี่ยถ้าเทียบจริงเนี่ยหุ้น พี อี ต่ำก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะอย่างหุ้นที่ พี อี สามสิบสี่สิบเท่าก็แปลว่า สามสิบสี่สิบ ปีคืนทุน
ครับ วันนี้เขาสร้าง
<laughs> นะครับ
story ครับบอกว่าเนี่ยเอาไปซื้อกิจการซึ่งจะขยายตลาดครอบคลุมได้ทั่วทั้งเรียกว่า หลายทวีปเลยอย่างเงี้ย คนก็เลยโอ้โหมันจะน่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เป็นไปได้ไหมฮะ
ครับ ก็ แล้วแต่กรณีคุณจิระนะครับคืออันเนี้ยถ้าถ้าจะวิเคราะห์เนี่ยต้องวิเคราะห์เหมือนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว
อืม อ่าเอาแผนธุรกิจมานั่งดูเลยนะฮะ
นะครับ ใช่เหมือนเหมือนกับว่าสมมติว่ายกตัวอย่างคุณเป็น คุณเป็นคุณเจริญอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับ
นะครับแล้วก็คุณก็ไปซื้อสมมติ ไปซื้อบริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับครับ
นะครับแล้วก็บริษัทนี้เดิมทีเป็นเจ้าของเก่าก็คืออาจจะไม่มีความสามารถในการตลาด
ครับ
นะครับแต่คุณเจริญอาจจะมีช่องทางเป็นเจ้าของบริษัทเสริมสุขด้วยใช่ไหมครับ
อืม
มีช่องทางกระจายสินค้าทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ที่สินค้าตัวนี้เนี่ยพอคุณพอมาอยู่ในมือคุณเจริญแล้วเนี่ย
ครับ
จะอาจจะมียอดขายที่โตขึ้น
อืม
นะครับก็ มันแต่ตอนนี้มันก็ต้องมาคำนวณนะคุณจิระว่าเฮ้ยตกลงไอ้ที่มันโตขึ้นกับไอ้ความแพงของหุ้นนี่มัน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 ได้กันหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ครับทำไมธุรกิจที่ดูเหมือนว่ามีเถ้าแก่คุมบังเหียนเนี่ยนะฮะถ้าถ้าเถ้าแก่เนี่ยแบบคนเชื่อถือเนี่ยหุ้นมันก็ดูเหมือนจะไปได้ไกลด้วยฮะ
ก็เพราะว่าเจ้าเจ้ามันถ้าเจ้าแก่เท่าเถ้าแก่คุมเองคุณจิระมันจะเขาเรียกว่ารั่วไหลน้อยกว่า
ครับ มีประสิทธิภาพอืม
อ่ามีประสิทธิภาพมากกว่ายกอย่างหนึ่งถามว่าอย่างสมมติรัฐวิสาหกิจสมมติเอาอย่างบริษัทใหญ่ๆไม่ต้องพูดชื่อ
ฮะ ฮะฮะฮะ
นะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหโกงโกงกันทุกระดับชั้นเลย ถูกไหมคือ
ฮะฮะ
คือมีเขาเรียกอะไรคอร์รัปชันกันทุกทุกเลเวลอ่ะ
หาเพราะไม่มีเจ้าภาพไม่มีเจ้าของที่แท้จริงนะฮะ
ครับคือ
อืม
ถ้าถ้าเป็นเถ้าแก่มาคุมอย่างบริษัทอย่างรัฐวิสาหกิจนะโอ้โหคุณจะกำไรแบบนู่นนะผมบอกว่ากำไรมหาศาลนะ
ครับ ครับ
เพราะส่วนใหญ่รัฐวิสาหกิจของไทยเนี่ยผูกขาด
จะได้รับสิทธิพิเศษ อยู่หลายประการใช่ไหมฮะ
โอ้โหใช่ครับคือ ของของเรานี่เราจะเห็นว่ากำไรจริงๆแบบผูกขาดแบบโอเวอร์
ครับครับ
นะครับคือขนาดโกงขนาดนี้ยังกำไรขนาดนี้เลย นะครับ
ฮะฮะ
แต่แต่ถ้าเกิดถามว่าพอมาเป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยนะครับอย่างอย่างแบบอ่ะยกตัวอย่างอย่างพวกธุรกิจไอ้คุณตันเนี่ยตอนเนี้ย
อืม ครับครับอ่า
นะครับพอมาคุมบางเหียนเองเนี่ย
ครับ
ก็ อย่างที่บอกก็คือว่าสามารถทำอะไรได้เต็มที่
ครับ
นะครับแล้วก็คือกลยุทธ์ตอนนี้ถามว่าถ้าเป็นเถ้าแก่ทำเองเนี่ย
ครับ
จะปรับตัวค่อนข้างไว
ครับ
นะไวกว่าธุรกิจที่เป็นเขาเรียกเป็นองค์กรใหญ่ๆมากๆนะครับดูตัวอย่างอย่าง
ครับครับ
อาร์ เอส อย่างเงี้ยนะครับ
ฮะฮะ
คือจริงถ้าถ้าปรับตัวถ้า อาร์ เอส ปรับตัวไม่ทันนี่ อาร์ เอส เจ๊งไปแล้วนะครับ
ฮะฮะใช่ครับใช่
เพราะซีดีอยู่นี้ขายไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับแต่เพลินเฮียฮอแกเปลี่ยน
มองการไกล
โอ้ turnaround เลย
อืม
นะครับถ้าเป็นบริษัทแบบเป็นองค์กรนี่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
เอาแต่อย่างธุรกิจบางธุรกิจไม่มีเถ้าแก่นะอย่างเช่นธุรกิจสื่อสารเนี่ยนะฮะที่ที่ต่างชาติถือหุ้นอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ก็เติบโตได้ปรับตัวได้ไวเหมือนกันตอนนี้ก็อยู่ที่ระบบบริหารใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้ถ้าถ้าเราดูในแง่ธุรกิจคุณจะมันมัน monopoly โดย nature อยู่แล้ว
อ๋อ ฮะฮะ
มันผูกขาดเลยครับ
ครับครับ
คือเราเห็นเขาลงทุนไม่กี่หมื่นล้านแต่รายได้แต่ละปีนี้เป็นแสนล้าน
ฮะฮะ
นั่นแปลว่าจริงๆเขาซื้อสัมปทานปีเดียวก็คืนทุนแล้วนะ
ครับครับ
นั้นจริงๆถามว่าเนี่ยอย่างเงี้ยธุรกิจอย่างเงี้ยถามว่ามันมันก็มันก็ต้องดูว่า
แต่แต่บางธุรกิจในสื่อใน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  sector เดียวกันก็เจ๊งขาดทุนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งทั้งที่
นะครับ
ก็กึ่งผูกขาดเหมือนกันอ่ะมีน้อยรายผู้แข่งขันมีน้อยรายไม่เกินสามสี่รายอ่ะ
ส่วนส่วนใหญ่แต่อุตสาหกรรมจะจะมีอย่างที่
ฮะ
จี อี เขาเล่าให้ฟังเขาบอกถ้าถ้าเขาไม่เป็นที่หนึ่งที่สองอุตสาหกรรมเขาเขาไม่ทำ
ครับ อืม
เขาขายทิ้งเลย
อาจจะเจ๊งได้
นะครับเพราะจริงๆถามว่าคนที่ที่หนึ่งส่วนใหญ่ได้เปรียบมากเลย
อืม ครับ
ในในอุตสาหกรรมยิ่งโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ผูกขาด
ครับ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะแสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่อยากอยากใช้ของดีอย่างนี้นะ
ครับครับใช่
นะครับสมมติว่าแบบเออเนี่ยอันนี้คุณภาพสินค้านี่ดีเขาก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะก็จะโฟกัสใช้อันนี้แหละนะเพราะทุกคนต้องการอ่า
ซื้อ ซื้อของดีเบอร์หนึ่งเลยไม่ไม่ไม่มีซื้อของอันดับสองอันดับสามใช่ไหมฮะ
อ่าใช่เพราะบางทีแบบเขาบอกเอ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นไงนะครับดังนั้นผมก็ซื้อของอันดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็น
อืม ครับครับ
แล้วแต่บางอย่างคุณยะถ้าเป็นสินค้าที่แบบว่ามันไม่เน้นคุณภาพอย่างเงี้ย
ครับครับ
เขาอาจจะอาจจะไม่ยึดติดแบรนด์ไง
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างน้ำมันเนี่ยจริงๆเราเติมอะไรก็ได้นะ
ครับมา
ถูกไหมครับคือเราไม่ได้สนว่าเราต้องเอ้ยเราเติมน้ำมันเราต้องปตทนะต้องแต่แต่วันนี้โอเค
ใช่ฮะ ครับ
มันมันเริ่มเริ่มมีความแตกต่างมากขึ้นมันต้องดูว่าแต่ละที่เนี่ยเขาเขาสร้างความแตกต่างยังไง
ฮะ ครับครับฮะ
นะครับ
ครับคนถ้าผู้ฟังอยากจะทราบนะจริงๆแล้วว่าคนรุ่นใหม่อย่างคุณภาววิทย์เนี่ยมองการลงทุนหรือว่ามองทิศทางการทำธุรกิจของคุณตันยังไงบ้างอย่างเช่นเคยสร้างธุรกิจแล้วก็ขายไปแล้วก็กลับมาทำธุรกิจแข่งอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไปนะอาจจะประสบความสำเร็จดีกว่าธุรกิจที่ตัวเองขายไปด้วยซ้ำไปเนี่ยมองมองความสำเร็จมองทิศทางการทำธุรกิจของคุณตันยังไงฮะเนี่ย
ครับ ผมว่าแกเป็นเขาถ้าเรียกว่าอีกหน่อยเนี่ยนี่คือต้นแบบของนักธุรกิจรุ่นใหม่
ครับครับ
นะครับถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็ก็บอกโอ้โหอย่างนี้ขายคุณเจริญไปแล้วแล้วตัวเองมาทำธุรกิจแข่งแต่จริงผมมองว่า
ฮะ
คุณเจริญได้คุ้มมากคุณตันเองนะ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับคือในเชิงของอ่าโอเคในจรรยาบรรณธุรกิจบางทีอาจจะแบบเฮ้ย คือเขาเขาไม่เขาเขาอาจจะไม่ควรจะพูดว่าเขาไม่ไม่ไม่มาทำแข่งถูกไหมครับ
ครับครับ
แต่ในความเป็นจริงมันถามว่าทำแข่งได้ไหมผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ประเด็นคือไม่ไม่ควรจะไปพูดว่าไม่ไม่ทำแข่งเท่านั้นเองแต่ในเชิงของถามว่า
อืม อืม ครับ
อย่างคุณเจริญเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยถามว่าการซื้ออย่างเขาซื้ออิชิตันเนี่ย
ครับครับ
มันอ่าซื้อโออิชิใช่ไหมซื้อโออิชิเนี่ย
ครับโออิชิ
มันเป็นเหมือนกัน back backdoor เข้าตลาดอยู่แล้วอะ
อืม
ก็เหมือนกับวันนี้ธุรกิจทั้งเครือเขาอยู่ในตลาดแล้ว
ครับอ๋อ
นะครับคือตอนก่อนเราบอกโอ้โหต่อต้านไม่เอาไม่เอาบริษัทเอ่อ
ฮะ เบียร์ช้าง
สุราเข้าตลาด
อืม
วันนี้เข้าไปเรียบร้อยเข้ารู้กี่บริษัท
ครับ
ตอนนี้มีทั้งเสริมสุขมีทั้งเอ่อถือว่ามีทั้งอิชิตันมีเออมีไม่อิชิตันมีทั้งโออิชิมีทั้งอะไรพวกนี้คือพวกนี้มันทั้งเครือเขาเข้าหมดแล้ว
ฮะ ครับ ครับครับ
นะครับนั่นนั่นแปลว่าจริงๆแล้วถามว่าการที่ซื้อธุรกิจต่อคุณตันเนี่ยมันเป็นการ ต่อยอดก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีมันกลายเพราะเพราะธุรกิจถ้าเป็นแอลกอฮอล์อย่างเดียวเนี่ย
อืม ครับ
คนก็จะมองมองว่าธุรกิจมันไม่ดี
ครับครับ
นะครับมองว่าเป็นธุรกิจบาปอะไรเงี้ยนะครับพอมาพอมาแบบนี้แล้วมันทำให้
อืมอืม
เนี่ยเงินมันหมุนคล่องตัวครับพูดง่ายๆว่าวันนี้ถ้าผมมองดูกลุ่มอย่างเนี้ยกลุ่มโหแข็งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ตระกูลแข็งๆเนี่ยเยอะเลยอย่างเช่นเซ็นทรัลเนี่ยก็แข็ง
ฮะฮะ
นะครับหรือ ซี พี เองก็แข็งแล้วจริงๆแบบถามพวกนี้ถ้าเรามองกลยุทธ์เขาชัดเนี่ยเราก็จะเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าพวกนี้มันไปทั้งกลุ่มเลย
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะวาง
อืมตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้ให้เครือภิรมย์ภักดีเนี่ยเข้ามาในตลาดด้วยพยายามที่จะเข้ามาในตลาดด้วย
ครับ
ตระกูลเบียร์สิงห์นะอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
ครับ ก็ผมว่าจริงๆแล้วอีกหน่อยเนี่ยเอาคุณจิระผมว่าทุกธุรกิจนะพี่
ครับครับ
คนที่เอาถ้าเป็นตระกูลใหญ่ๆเนี่ยผมว่า ควรจะมีบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าจะเห็นนะอย่างวันนี้ตลาดเนี่ยอาถ้าเอาโดยภาพรวมเนี่ยตลาดห่วยมากนักทุนต่างชาตินี่ ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาซื้อเพิ่มอ่ะ
ครับครับ
นะครับไอ้คนที่ซื้อกันเองที่ตลาดขึ้นมาปัจจุบันนี้คนไทยนะครับเนี่ย
<laughs> ครับหัวดำนะ
นะเพราะถ้าถ้าคุณยะจะจะดูง่ายๆว่าวันนี้ใครเล่นหุ้นอยู่เนี่ยคุณยะดูเลยว่าหุ้นประเภทไหนมันขึ้น
ครับอืม
ถ้าหุ้นประเภทบลูชิพแบบหุ้นใหญ่ๆเลยขึ้นแสดงว่าต่างชาติเข้ามาซื้อแล้ว
ครับ
อันนั้นคือขึ้นภาพใหญ่แล้ว break through ถ้าถ้างั้นขึ้นมาเนี่ยนู่นเลยคุณจะมอง new high เดิมไปเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าพวกนี้ไม่ขึ้นเนี่ยไม่ new high อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็สามารถทำกำไรได้นะหลายคนบอกไม่
ครับ
new high ก็ไม่เป็นไรวันนี้อย่างซื้ออิชิตันมาวันนี้กำไร
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ฮะ ภายในเวลาเดือนเดียวนะฮะอ๋อ
ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้อย่างถ้าถ้าถามว่ารายย่อยรายย่อยเขาซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่รายย่อยเป็นนักเก็งกำไรจริงๆละ
ครับ
นะครับเขาไม่ได้สนอินเด็กซ์เท่าไหร่เขาไม่สนว่าภาพใหญ่ต้องไปเท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้เล่นก็ต้องก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงด้วยว่าคุณเล่นอะไรอยู่
อืม ครับ ครับ
นะครับคือคือถามว่ากำไรได้ไหมกำไรได้แต่มันเหมือนกับการแบบว่าจริงๆวันนี้คืออย่างยกตัวอย่างคือรายย่อยชอบจะจะชอบซื้อเนี่ยถ้าคุณชูเจียสังเกตก็ซื้อหุ้นเล็กๆนั่นเลย
ครับใช่ฮะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนหุ้นเล็กๆนี่ไม่ไม่มีไม่มีคนซื้อนะครับ
ฮะ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้หุ้นเล็กๆมีคนซื้อซึ่งถามว่าดีไหมดีนะครับดีคือมันอยู่ที่ว่าหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยคือคือถ้าซื้อแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องต้องกลับมาดูอย่างนี้ผมอันอันนี้ออมออมในหุ้นออกนะคุณจิระ
ฮะ ครับครับฮะผมเห็นแล้วเนี่ยว่าจะคุยแล้วแต่ว่าชวนคุยเรื่องอื่นก่อนไปอ้อมไปซะยาวเลยเห็นแล้วว่าว่าหนังสือที่ก็คนอย่างผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเดินที่แผงหนังสือนะฮะ ก็ก็เลยจริงๆเราก็จะเริ่มคุยวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างฮะแล้วแต่การรับการตอบรับดีแค่ไหน
ครับ ก็ผมว่าผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยจุดกระแสนะครับให้ให้รายย่อยเข้ามาลงทุนในตลาด
อ่าใช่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  เข้ามาแล้วก็แนวโน้มยังเข้ามาต่อยังต่อเนื่องเลยนะตอนนี้นะ
โอ้ผมว่าต่อเนื่องเลยนะคืออย่างเงี้ยมันเริ่มเห็นทิศทางว่าอ่าที่ที่ผมเล่าให้ฟังอยู่ว่า
ฮะ ครับ
คนไทยเริ่มแข็งแรง
ฮะฮะ
นะครับถ้าเกิดคนไทยแข็งแรงเนี่ยยกตัวอย่างอย่างที่ที่ผมเสนอไอเดียไปว่าถ้าคุณสามารถซื้อบริษัทเอาเอาไม่ไม่ใช่หุ้นที่ร้อนแรงนะเอาเรื่องพูดพูดเรื่องไม่ไม่เก็งกำไรก่อนในการลงทุนเพียวๆเนี่ย
ครับครับ ครับ
สมมติคุณเข้าไปซื้อบริษัทในตลาดเนี่ยแล้วมันปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ผมว่าอันนี้เครื่องผลิตเงินชัดๆเลย
ฮะฮะ
นะครับเพราะว่าวันนี้เราเห็นเศรษฐกิจมันโตอ่ะในภาพใหญ่มันก็โตนะวันนี้เงินลงทุนเงี้ยจ่อทะลักเงี้ยถ้าเราอ่านข่าวเนี่ย
ฮะ ครับ
บี โอ ไอ นี่เงินจะทะลัก เจ็ดแสนล้านอย่างเงี้ยคือคือโอเคมันยังไม่ยังไม่ได้อนุมัตินะครับแต่แสดงว่าต่างชาติเตรียมพร้อมที่จะลงทุนในบ้านเรามหาศาลเลย
ฮะ ครับ อืม อืม
นะครับถ้าลงทุน เจ็ดแสนล้านเนี่ย เรามองได้เลยว่าอย่างน้อยเขาต้องเอาสี่ห้าเท่าตัวหรือเป็นสิบเท่าของเงินลงทุนเนี่ย
ฮะฮะ
นะครับดังนั้นผมมองผมมองง่ายๆว่า จี ดี พี เราในอีกประมาณสัก อ่าไม่เกินสิบปีคุณจิระผมเชื่อว่าเท่าตัวนะ
ครับ เท่าตัวเลยนะฮะ
ถ้าเกิดเท่าตัวหมายความว่าอะไรหมายความว่าตลาดหลักทรัพย์ก็จะโตกว่านี้เท่าตัว
อืม
คือถ้าตลาดหุ้นอีกตอนนี้เท่าตัววันนี้เท่าไหร่วันนี้พันสี่
ครับ
งั้นสองพันเท่าไหร่ถูกไหมครับสิบสี่สองยี่แปดสองพันแปดอย่างเงี้ยสองพันแปดร้อยจุดซึ่งถ้าถามมาถึงนั้นจริงๆนี่คนรวยไปเท่าไหร่คุณจิระ
สองพันแปด ฮะ อืม
เพราะวันนี้ตลาดขึ้นแค่นี้รวยกันขนาดนี้นะตั้งแต่ต้นปีมานี่คือ
ครับ
ถ้าดูสถิติลูกค้าเนี่ยใครเปิดบัญชีได้ต้นปีตอนนี้กำไรนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างน้อยๆได้ไหมฮะ
ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้ส่วนใหญ่กำไรแต่ถามว่าคนที่ติดหุ้นก็ก็งงอยู่ว่าเฮ้ยทำไมหุ้นฉันไม่ขึ้นก็หุ้นมันหุ้นหุ้นคุณหุ้นปั่นเนี่ย
ฮะ
<laughs> นะครับแล้วถามว่าเจ้าเจ้ามือเขาเขาปั่นเสร็จเขาคุณยังติดหุ้นอยู่เขา
ฮะ หนีไปแล้ว
เขารอให้คุณขายก่อน
ฮะ
คือถ้ารายย่อยถอดใจขายแล้วหุ้นมันมาอยู่ในมือเจ้ามือเมื่อไหร่คราวนี้เขาค่อยลาก
ครับ
แล้วเวลานี้เขาก็ไปเล่นตัวอื่นก่อนไง
อืม
คือถามว่าจริงๆเนี่ยเราต้องเข้าใจศาสตร์ของหุ้นไงคือผมออกหนังสือเนี่ยออมในหุ้นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้รายย่อยมีความรู้มากขึ้นนะ
ฮะฮะ
คือผมผมว่ารายใหญ่ไม่ชอบผมแน่เลยการเขียนหนังสือแบบนี้ออกมา
ให้ รู้ทันเจ้ามือหน่อยใช่ไหมฮะให้รู้ทันเจ้ามือ
คือ คือมันเป็นการรู้ทันเจ้ามือเลยอะนะครับคือถามว่าคือถามว่าตรงนี้คือคืออะไรผมว่ามันควรจะคือเราควรจะมีความรู้พอไง
อืม ครับ
นะครับคือยิ่งเรายิ่งเราเงินน้อยยิ่งเราตัวเล็กเนี่ยเรายิ่งต้องฉลาดไงทีละ
อืมอืม
นะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราตัวเล็กเราต้องโง่ไม่ใช่ผมว่าอย่างที่ผมเสนอว่า เฮ้ยเขาเป็นฉลามพาผมเป็นเหาฉลามอะ
ครับอืม
นะครับฉลามไปไหนผมเกาะกินเลือดฉลาม
ครับฮะ
<laughs> นะครับคือดังนั้นไม่ไม่โดนฉลามกินไงเพราะเป็นเหามัน
ครับ หนังสือเล่มนี้เห็นบอกว่ากลั่นจากประสบการณ์อย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่าห้าปีเลยซึ่งในช่วงห้าปีที่ผ่านมามีอะไรที่เกิดขึ้นมากมายนะฮะ
โอ้ ครับก็จริงๆเล่มนี้พยายามเขียนให้ง่ายที่สุดเลยคุณจิระคือหลายคนบอกโอ้แบบ
ครับ
พยายามแบบเขียนให้ง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่รายย่อยอยากจะอยากจะรู้อะ
ครับ
ว่าทำไมต้องออมออมทำไมมันเป็นประโยชน์ยังไงหรือว่าทำไมฉันซื้อแพงแล้วทำไมฉันซื้อทีไร มันแพงตลอดติดดอยตลอดทำไมฉันขายอะไรมันขึ้นทุกทีเลยพวกนี้เนี่ยท้ายเล่มผมมีคำถามอยู่สิบห้าอันนี้ผมเชื่อว่าตอบโจทย์ทุกคนอยู่แล้ว
ครับ อืม ฮะฮะ
นะครับคือเป็นคำถามที่ถามมาตลอดอ่ะเฮ้ยฉันทำไมฉันขายทีไรแล้วมันขึ้นทุกทีเอาก็นี่ไงเหตุผลเอาอ่านไป
อืม
นะครับคือคืออย่างเงี้ยคือผมผมอยากให้คือตรงเนี้ยอยากให้คนที่เข้ามาศึกษาตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
วันนี้ลองลองศึกษาลองลองตั้งใจดูที่ว่าคือผมว่าปัจจุบันคนเข้ามาเนี่ยบางทีเราโดนความเรียกความโลภไง
ครับ
เข้ามาเล่นงานว่าอยากรวยเร็วรวยเร็วบางทีมันมันมันบังตาอย่างนี้นะ
ครับ
นะครับว่าเฮ้ย มันลืมไปหมดไง คือคราวนี้รอแต่หุ้นเด็ดพอหุ้นเด็ดเล่นตามมันสุดท้ายมันเจ๊งไงคุณยา
ฮะ คนที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆมักจะรอรอถามเลขเด็ดนะฮะเหมือนกับรอหวยเลยนะฮะว่าหุ้นตัวไหนดีนะจะเป็นแบบนั้นนะฮะเป็นก้าวแรกของความผิดพลาดเลยนะฮะ
ใช่ คือผิดพลาดแน่นอนเลยนะเพราะว่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนผมถามอะ
ฮะ ครับ
สมมติคุณเข้ามาตลาดวันนี้คุณได้คุณได้กำไรปั๊บแล้วไงต่อ
อืม
สมมติคุณได้วันนี้คุณได้แบบโอ้วันนี้ลงมาได้แสนหนึ่งแล้วแบบแล้วไงต่อ
อืม
คุณก็หาหุ้นเด็ดตัวต่อไปถูกไหม
นะ
แต่ผมเบสเลยว่าไม่มีใครถูกทุกครั้ง
ฮะฮะ
และครั้งที่ผิดแปลว่าคุณเพราะผิดแต่ละผิดตลาดหุ้นผิดครั้งหนึ่งนะ
หนัก
มันไม่ได้เสียทีสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันเลยเสียครึ่งหนึ่งของเงินที่คุณหามาทั้งหมด
ครับ
นั่นแปลว่าเฮ้ยคุณเล่นไม่วางแผนแล้วเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับสมมติคนเดินเข้ามาแบบผมมีล้านหนึ่งโอเควันนี้ได้แสนดีมากวันต่อไปได้แสนได้สองแสนสามแสนสี่แสนนะครับพอวันหนึ่งเสียหายปุ้ง
อืม ห้าแสน
ทั้งหมดที่หามากลับไปเหลืออยู่ห้าแสนตลกสรุปว่าที่หามาทั้งหมดคุณหามาเพื่อรอวันเจ๊งเหรอ
ขาดทุน
นะครับคือจริงๆคนในตลาดเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม
ฮะฮะ
แล้วถามว่าปัญหาคือเตือนเตือนยากต้อง
กว่าจะรู้สึกตัวก็คือเจ๊งแล้วถึงจะรู้สึกตัวนะ
ต้องให้ ต้องรู้ตัวมันเจ๊งแล้ว นะครับแต่ข้อดีคือว่า บัญชีสถิติตัวนี้น่าสนใจเขาบอกว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ฮะ
เจ๊งในครั้งแรก
ฮะ
ในตลาดหุ้นนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะฮะ
เนี่ยเจ๊งนะครับดังนั้นผมเชื่อว่า
ฮะ
เอาแค่คุณคุณกับผมทุกๆคนเนี่ยคุณคุณคุณนึกคิดว่าตัวพวกคุณเนี่ยอยู่ใน
ผ่าน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมด้วยผมก็เคย
ผ่านประสบการณ์มาแล้วทุกคนแหละนะฮะน่าจะเกือบทุกคน
นะครับแต่ใช่คุณยาที่น่าสนใจคือเขาบอกว่า คนที่ กับที่ที่ที่เจ๊งแล้วเล่นเล่นต่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรไง
อ๋อเหรอฮะ
นะครับแต่
บทเรียน
แต่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจ๊งเลิกเล่นเนี่ย
<laughs> ไอ้เปล่าวะ
นั่นแปลว่าแต่ไอ้ไอ้คำมันเป็นอย่างนี้นะคุณนะเขาเลิกเล่นในรอบนี้สมมติเขาเลิกเล่นสมมติว่าเมื่อใครใครเปิดบัญชีปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่วันนี้เจ๊งไปแล้ว
ฮะ ปีนี้ไม่ปีนี้จะนั่งดูอย่างเดียวละ
ปีนี้นั่งดูอย่างเดียวแต่ถามว่าจริงๆปีนี้น่าเปิดบัญชีเล่นเล่นเนี่ยคุณยังดูตั้งแต่ต้นปีมาวันนี้วันนี้กำไรกันเยอะแล้ว
อ่าใช่ใช่ ใช่ ครับ
แต่คนปีแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไมพวกนี้กำไรอ่ะก็ใช่ไงก็สถิติมันก็บอกมาแล้วว่าปีที่แล้วอ่ะคุณคนส่วนใหญ่มันเปิดไง
ครับ
มันมีแต่ข่าวดีไงใครเล่นตอนข่าวดีก็แพงไง
อืม ครับครับ
แพงโอกาสเจ๊งสูงแต่ปีเนี้ยมันเปิดมาต้นปีทุกคนก็บอกโหตลาดไม่ไปนั้นแล้วเศรษฐกิจแย่แบบแสดงว่าคนไม่ซื้อหุ้นไง
ฮะ ฮะ ครับ
แต่ว่าปีนี้มันถูกไง
ฮะ
ถ้าใครถ้าใครซื้อในตลาดถูกโอกาสกำไรก็สูงกว่าแล้วเนี่ยพอออกมาจริงๆอ้าวคนก็บอกอ้าวทำไมก็นี่ไงเหตุผลมันตรงๆว่าวันนี้ไงมันแต่ถามว่าไอ้คนเจ๊งปีแล้วปีนี้ไม่เล่นไงจริงๆนะ
ครับ ฮะฮะ
นะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน
แล้วพอ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข็ดกับการขาดทุนในการลงทุนในตลาดหุ้นนะฮะ เลยพลาดโอกาสไปด้วย
ใช่แล้ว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 มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วพอพอพวกนี้กลับมาเล่นใหม่เนี่ยจะมาเล่นตอนข่าวดีอีกครั้งไง
ครับ
พอมามาดอยอีกครั้ง
อืม อืม
มาเจ๊งแล้วเจ๊งอีกนะทีละ
โอ้ตรงสถิติตรงนี้น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาแก้ตัวแล้วก็ได้กำไรจากการลงทุนก็น่าจะลองหาหนังสือออมในหุ้นอ่านได้เล่มนึงเท่าไหร่นะผมยังไม่ได้ไปดูที่แผง
อ่าสองร้อยสี่สิบห้าคนเนี้ย
โอ้โหนี่เจ๊งหุ้นกี่รอบอ่าซื้อได้หลายๆบางทีคนเจ๊งหุ้นซื้อได้หลายๆพันเล่มเลยนะเนี่ย
อ๋อคุ้มถูกมากสำหรับนักนักลงทุนนี่นะเพราะว่าเขาเสียเสียมากกว่านี้
ครับ ใช่เสียไม่มีทางเอาวันไหนเสียสองร้อยกว่าบาทไม่มีนะฮะ ตัดสินใจไปหาซื้อมาอ่านกันดีกว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาสัปดาห์หน้าจะลองทยอยทยอยแกะอีกทีได้ไหมฮะเอาบทเรียนที่น่าสนใจ
ได้ครับคุยคุยทางขยายความหลายๆเรื่องเพราะจริงๆเนื้อหาค่อนข้างสรุปมากนะครับก็คือเราขยายความในรายการได้
ได้ครับ ฮะฮะ ครับ ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวใครมีโอกาสนะฮะไปเดินหาซื้อกันก่อนมาอ่านแล้วก็มีคำถาม อาอาจจะสงสัยนะฮะข้อความใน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 หนังสือเล่มนี้ก็สอบถามจากคุณแพทย์ได้ในคราวหน้าแล้วกันนะฮะ
ส่งมาได้เลย
นะฮะ
ครับ
ชื่อหนังสือชื่อออมในหุ้นนะฮะนี่กลั่นกรองประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าอย่างน้อยห้าปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับมีชื่อชื่อภาษาอังกฤษด้วยครับ Money Making Machine โอ้โหฟังแล้วน่าสนใจครับ
โอ้ ฟังแล้ว อ่าน่าสนใจจริงๆนะ
ฟังแล้ว
Money Making Machine นะเพราะงั้น ไม่งั้นก็ปั่นกันอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะกลายเป็นเครื่องเครื่องทำลายเงินมากกว่านะฮะถ้าเล่นหุ้นปั่น
อันนั้นมันเครื่องใช่ครับเครื่องปั่นนั่นเจ๊งครับแต่เครื่องเครื่องผลิตเงินนี่อยู่เฉยๆแล้วรวย
ฮะ ครับครับได้ครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าให้ฟังถ้าผู้ฟังไปไปอ่านแล้วก็มีคำถามมาก่อนมาคุยกันต่อนะฮะ
อ่าได้ครับ
ได้ครับได้ครับต้องขอบคุณคุณแพทย์มากนะครับ
ครับคุณจิระครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมนะฮะก็เขียนหนังสือเล่มใหม่ เคล็ดวิชาสร้างเครื่องผลิตเงินรวยด้วยตัวเองแบบคนรุ่นใหม่ออมในหุ้นนะฮะอันนี้ก็เน้นการลงทุนด้วยการออมในหุ้นก็ลองไปหาซื้ออ่านได้นะฮะแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีข้อสงสัยมาพูดคุยนะมาสอบถามกับคุณแพทย์กันในช่วงของรายการ Econ Biz นะฮะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ครับช่วงที่สองจะมาติดตามมุมมองการวิเคราะห์นะครับวันนี้คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมกันนะครับสักครู่หนึ่งครับ
ถอดรหัสเศรษฐกิจพาแผนการลงทุนกับภาววิทย์ กลิ่นประทุมและจิระ ห้องସ୍ำเริงใน Econ Biz